มาดูกันนะครับว่า passport ประเทศไหนเนี่ยมันทรงพลังที่สุดแล้วไปได้กี่ประเทศนะครับผมทุกดูจากภาพเร็วๆแบบนี้นะครับบังกลาเทศ 41 ประเทศนะครับศรีลังกา 42 ประเทศ เอธิโอเปีย 44 ประเทศ มีอะไรอีกแคเมรูน 49 ประเทศ ลิเบีย 49 ประเทศนะ อียิปต์ 50 ประเทศไนจีเรีย 51 ประเทศ โอ้แล้วมาเอเชียภูฏาน 53 ประเทศ กัมพูชา 54 ประเทศนะครับผมเวียดนาม 54 ประเทศ มาดากัสการ์ 55 ประเทศ ว้าว โอ้มีอะไรอีกมีอะไรอีกโอ้ภาพมันเร็วมากเลยนะครับผมรวันดา 60 ประเทศ มองโกเลีย 62 ประเทศ คีร์กีซสถาน 63 ประเทศ โดมินิกันรีพับลิก 63 ประเทศนะครับผม แล้วเป็น 67 ประเทศนะครับ อูกันดา ฟิลิปปินส์ 67 ประเทศ ตุนิเซีย 69 ประเทศ เพิ่มมาเรื่อยๆ นะครับผม อินโดนีเซีย 71 ประเทศ จีน 74 ประเทศ คาซัคสถาน 76 ประเทศนะครับ ซาอุดิอาระเบีย 77 ประเทศ ประเทศไทย 78 ประเทศ โอ้ ปาปัวนิวกินี 84 ปาปัว มาลดีฟเยอะกว่าอีก เยอะกว่าประเทศไทยซะด้วยซ้ำ โอ้ oh my god มาเรื่อยๆ โอเคครับ แอฟริกา100กว่า 110 ประเทศ รัสเซีย 118 ประเทศ เอาอีก มีใครเยอะอีกไหมนอร์ทแมซิโดเนีย 134 ประเทศ 124 ประเทศ ยูเครน 129 ซาโมอา 131 อ่ะ มาอีก มาอีก ส่วนใหญ่ ยุโรปจะเริ่มทรงพลังแล้วนะครับ สามารถไปได้เกือบจะทั่วโลกนะครับ ไต้หวัน 146 ประเทศ คอสตาริกา 150 ประเทศนะ เอาอีก เม็กซิโก 159 มา อันดอร์รา 167 โครเอเชีย 170 บราซิล 170 โรมาเนีย 172 ประเทศ ไซปรัส 174 มาเลเซีย 178 ประเทศ พระเจ้าโคตรเยอะ โปแลนด์ 181 ออสเตรเลีย 183 แคนาดา 183 นิวซีแลนด์ 184 อังกฤษ 185 เอาดิ โปรตุเกส 186 ฝรั่งเศส 186 มีอะไรอีก ฟินแลนด์ 188 เยอรมัน 189 เกาหลีใต้ 189 ญี่ปุ่น 191 นะครับผม เทียบเคียงกับสิงคโปร์เลยนะ